สวัสดีครับขออนุญาตถามนะครับผม ไอ้ ตัวนี้ปลาปลามันไหลมาจากจากข้างบนแม่นว่าไหลมานำน้ำหรือว่ามันมันยืนขึ้นแต่ทางเทิง
กำลังขึ้นครับ
ฮะ
กำลังขึ้น
อ๋อกำลังขึ้น เขาใส่กันแนวนี้นะครับผม
โอ้โหขาด
แหขาดบักใหญ่นึงเอาเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่าให้ลงน้ำ
เอาเอานี่เพิ่นเอาใส่ไว้เพิ่นนะ โอ้พี่โจห้ามให้ลงน้ำ
โอ้
ว่าจังได้พี่อยู่นอกแหบักใหญ่นึงบ่เริ่มเทิมเลย
แขนขาด
ว่านแหสอน พวกย่างม่องก็มี มีหลายแผนกหลายกลุ่มเฮ็ด
มันมันเป็นช่วงมันบอก
ช่วง ช่วงนี้สอนไม่ค่อยถือปานใดน้ำมันแห้ง
อ๋อเขาปล่อยน้ำมาแห้ง
ตรงน้ำลดกว่านี้จักหน่อย
น้ำตรงไหนวะนี่นะทางเขาสอนเนาะ
ปรากฏเนาะ อ๋อ
ปลาโขปลาขะแยงนะ
ปีปีหนึ่งนี่มี มีเรื่อยๆหรือว่าจั่งใดครับหรือว่ามีแต่ช่วงนี้
มันเป็นช่วงนี้นะช่วงยามฝน
อ๋อ
ช่วงปลาอยู่
หรือว่าปักหลักอยู่นี่เลย
มาแต่เช้า
<laughs> อ๋อได้ประมาณจักโลล่ะครับ
มาสามสี่โล
อ๋อ
บางมื้อมันก็ได้ ปลาขาวหน่อยๆจังซี่ก็ได้ มันก็สี่ห้าสิบโลนะ
สี่ห้าสิบโลโอ้ขายบ่ครับ
เอาไปขายแหน่ตากแห้งแหน่เฮ็ดปลาแดกปลาอันนั้นแน่นะ คนแถวนี้แหน่คนมาทางไกลก็มีชาวอุบลก็มา
พอเพิ่นก็มาหาอยู่เนาะครับ โอ้ถ้ามื้อมื้อได้หลายๆสี่สิบห้าสิบโลเนาะครับ ครับ
ว่านปลาเขาก็ได้อยู่บ่ได้สามสิบสี่สิบโลอยู่
ถ้าปลาเขาเนาะ
ปลา
อยู่เบิดมือบ่หรือจำใดเวลา
ประมาณจักหน่อยจะก็คันปลาบ่เข้าก็เมื่อกัน
อ๋อครับครับ
ก็แล้วแต่
ปลาขาวที่นี่บ่แม่น
เข้าสิว่ามีเกียรติ
อืม คือปลาทูนี่
ปลาเขีย
โอเค ใส่เหยื่อเป็นแนวใดครับ
เนี่ยเฮ็ดเองนี่ล่ะครับ
เฮ็ดเองเนาะครับ
ครับ เหยื่อปลา
มีสูตรของเจ้าของเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ ฤดูที่เราสิลงปลากดได้ต้องเป็นช่วงนี้หรือว่าจั่งใดครับ
นี่ล่ะครับฝนหลากนี่ล่ะครับ
อ๋อ หรือว่าลง ได้ตลอดปี
บ่ครับมันจะมีเป็นช่วงช่วงนี้ล่ะครับสองสามเดือนนี่ล่ะครับหาไปกินนี่ล่ะครับพวกเพิ่นหาขายก็ก็มีครับ คนบ่มีปลาครับปีนี้ เบิดหลายก็ได้ต้มได้แกงนั่นล่ะครับบ้านเรา
อืม
คือปลามันสิย้อนขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
ย้อนน้ำขึ้นไป
อืม
สังเกตแต่ซุปีคนเต็มเลยล่ะครับแพ
อ๋อ นำ นั่งนำตอม่อนำอันนั้นบ่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอเค คิดดูคิดดู อืม
อันที่ว่าลงไปเขาเขาเห็นตัวบ่ครับเห็นตัวมันก่อนบ่
เฮ้ย
ที่เขาวานลงเมื่อกี้น่ะ
อะไรก็บ้านหม้อไปซื้อที่
อ๋อ
แสดงว่าถ้า แนมบ่เห็นนี่แล้วแต่ดวงแต่ละมื้อติบ่ซั้น อืม โอ้ โอ้โฮ
อืมครับ
แหขาดบักใหญ่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่าให้ลงน้ำ
เอาเอานี่เพิ่น เอาใส่ให้เพิ่นนะ โอ้พี่โจห้ามให้ลงนะ
มาจังได
ว่าจั่งได้ พี่อยู่นอกแหบักใหญ่หนึ่งบ่เริ่มเทิ่มเลย
แหขาด
สูตรตัวนี้
แม่นครับ
อืมขาวสุด
ก็ออกดี
เมื่อน้ำตอนนึงสีนี้แม่นอน
กินไปแล้วโอ้ย
แห้งโพด
โอ้
นี่
อีสาน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขทุกคนครับวันนี้เราพามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับเนาะ อาชีพที่เสี่ยงตายนะครับเนาะเรียกว่า ประมงท้ายเขื่อนเป็นอาชีพที่ หาเงิน วิถีอีสานวิถีชาวบ้านเฮานะครับเนาะ เมื่อย เสี่ยงตายครับถ้าลงกับพูด อยู่ในหิมน้ำแดด ไปแหลไปร่วมต้นน้ำไปบ่เหลือบนหลอดอย่างเดียว ไปเราพาไปชมกัน
มันมีห้อยหอดห้อยอันเผามันพุ่นล่ะ <laughs> ไปเด้อไปเด้อ หักไปพุ่นซัดไปพุ่น โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตวนครับตวน
เอายังขั้นหน่อยไหม ยืนได้แต่ยืนแนมไหม เป้าขั้นบุกสูง
บัวเขาเขาเคยมา
ผมแผนไม่รู้หรอกครับเป็นสะพานปลายไผ่ขอโทษด้วย
โอ้คุณมาสื่อปลานะครับ ไปไปเดี๋ยว เขาใส่กันแนวนี้นะครับผม ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย ที่ได้หลายสุดนะครับผมประมาณจักโล
ข้าวโล
ข้าวโลโอ้ถือว่าได้หลายเลยครับ โอ้คุณมาสื่อปลานะครับ
ได้ครับ
ใส่รอบบ่หรือยัง
ได้ตรงครับ
เป็นปลารวม อันนี้ได้ได้มาจังไดนี่ครับ ฮะ ปลาปลาในนี่ใส่เป็นปลาม่วงบ่ได้จังได
นะครับผมจะ เนี่ยครับปั๊มดอกเนี้ยครับ
เอาอย่างยาครับเนี่ย ขี้สูตรบ่หรือยัง
มัน เขาเอิ้นอิหยังน่ะขี้ซี่หรือขี้ข่วงครับที่เขาบดมาขายน่ะ
อ๋อเขาซื้อเอาเนาะไม่ได้เฮ็ดเองแมันบ่ครับ
บ่
ขี้ซีติ ผสมหยังผสมน้ำมันบ่เนี่ย
สมน้ำมันโซดา
โอ้มันสิอุดรอยแตกเนาะ ปลามันขึ้นช่วงนี้บ่ครับ
ก็มันแบบแล้วแต่มื้อบางมื้อมันก็เข้าบางมื้อมันก็บ่เข้าอยู่ได้ เพราะมันสิเข้าคู่มื้อคือมื้อคืนก็บ่เข้าปานใด
อยู่ฮอดทุกคืน
อยู่ห้องกลางคืนบ่ครับ
อยู่ฮอดพู้นแหล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มพู้นแหละ